아슬아슬해 보여 너도 알잖아. 우리 사이 끌어당기던 미러 rewind.
อยากแต่งฝอมากเพราะแบบว่าคือแต่งแบลอยู่อย่างงานแต่งแบลแต่งแบลอีกย้อมผิวว่าเอ้ยจริงๆผิวฉันเนี่ยไม่ใช่สีนี้นะผิวฉันคือสีนี้จ้าไอ้รองพื้นแล้วพัดลมนะพูดทุกคลิปจะพูดจนกว่าเจสุไลจะมาจ้างพวกถือพัดลมตัวนี้ตัวเดียว ถือจนพังแล้วอะคิดดูดิเพราะเหมือนเดิมไหมอะกลัวแต่งมาแล้วเหมือนเดิมอะเหมือนแบบคือเหมือนโม้อะไรไว้เยอะแล้วแต่สุดท้ายออกมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยไม่ได้นะเว้ยเห็นป่ะมันมีไฟปุ๊บมันมีความแบบอะไรนะ
<laughs>
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนนะคะวันนี้แหละคือจริงๆวันนี้ไม่ได้จะแต่งลุคนี้นะอยากแต่งฝอมากเพราะแบบว่าคือแต่งแบลอยู่อย่างงานแต่งแบลแต่งแบลอีกเกิดจากว่าเมื่อวานไปอีเวนต์ค่ะทุกคนแล้วทีนี้ก็คือแต่งไม่ได้ถ่ายคลิปแต่งนะก็แบบ feel อยากแบบแต่งหวานอีกเพราะว่าแบบธีมงานเนี่ยมันคือแบบ peppy style อะไรเงี้ยมีความแบบชมพูอะไรเงี้ยฟลุ๊คเลยเอาเดทที่มีความฟูฟ่องเนี่ยมาใส่กับแบบกางเกงยีนให้มีความเป็นแบบอะไรอย่างงี้เนอะปะแล้วผมเนี่ยรู้สึกว่าแต่งแบ๊วบ่อยมากแล้วผมเราจะแบบไม่รวบก็รวบครึ่งหัวไม่ครึ่งหัวก็ผมตรงอะไรอย่างเงี้ยเบื่อแล้วก็รู้สึกว่าอยากลองอะไรที่มันเซอร์ๆหน่อยก็เลยส่งให้อุ่นอะทำผมมีความแบบเซอร์ๆเดี๋ยวขึ้นให้ดูปึ้งนี่คือทรงที่ส่งให้อุ่นแล้วก็หน้าเนี่ยไม่ได้ดูอะไรเลยเนี่ยแต่งเองแต่ง feel เองแค่ปรับสีเปลี่ยนสีบางอย่างลดสีตาให้จืดลงก็สีแก้มให้ชัดขึ้นแล้วปากเป็นแบบเป็นชมพูเบอร์04ของกาล่าที่มีความแบบแป่นๆสวยๆเกาหลีเกาหลีอะไรเงี้ยก็เลยเกิดเป็นลุคที่ทุกคนแบบ DM แตกมากเดี๋ยวจะให้ดูนี่เมื่อวานนะฟุกขึ้นแล้วปุ๊บฟุกก็ถ่าย story เลยตึ้งนี่ค่ะนี่อ่ะขึ้น insert คลิปนี้ไว้เล็กๆหน่อยปึ้งคือแล้วคนบอกว่าอยากได้ makeup ลุคนี้มากซึ่งฟุกบอกที่แต่งหน้าซ้ำไม่ได้เว้ยถ้าแบบไม่ได้ดูคลิปหรือแบบไม่ได้เห็นนะเพราะนั้นอ่ะก็จะมานั่งย้อนดูคือเมื่อวานเนี่ยตาจะจืดมากๆแต่ว่าสีตาแทบไม่เห็นเลยแบบไม่มีเลย dolly eye ก็ปกติแล้วก็จะไม่ได้แบบไปย้ำ dolly eye เลยมากมายแล้วก็แก้มเนี่ยจะเด่นที่แก้มแล้วคิ้วเมื่อวานฟุกเขียนคิ้วเข้มนะครับปกติเขียนคิ้วน้ำตาลทองเนาะเมื่อวานเขียนคิ้วเข้มเลยอ่ะมาดูกันว่าจะทำอ๋อแล้วเมื่อวานที่รู้สึกว่ามันอาจจะเปลี่ยนเลยอะไรด้วยคือฟลุ๊คเนี่ยปรับจมูกตัวเองให้สั้นก็คือว่าไหลจมูกแค่นี้เห็นป่ะดูนี่ไหลจมูกแค่นี้เห็นป่ะตรงเนี้ย ไม่มีแบบลงขาวไปหมดเลยมันก็จะเหมือนว่าเอ้ยฟลุ๊คแบบจมูกสั้นอะไรเงี้ยบวกกับผมที่มีปัดครับอะไรก็เลยนั่นแหละกลายเป็นลุคที่ทุกคนแบบ DM แตกมาแบบคนทักมาเยอะมากว่าสอนลุคนี้หน่อยซึ่งก็จะมาสอนในคลิปนี้นะคะมาทุกคนค่ะอันนี้ฟลุ๊คลงบำรุงอะไรเสร็จหมดแล้วก็คือลงบำรุงปกติเลยสกินแคร์ใครสกินแคร์มันท้องใครท้องมันปากใครปากมัน
ท้องใครท้องมัน ปากใครปากมันเงินใครซื้อ
อันแรกเลยค่ะเหมือนเดิม Banila Co นะฮะเป็นการย้อมผิวฟลุ๊คจะใช้ตัวเนี้ยประจำเลยนะคะ Banila Co นี่คือหยดหนึ่งเลยอะฝั่งหนึ่ง หยดหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้นี่ลงเลยให้ทั่วค่ะทุกคนปึ้งอันเนี้ยมันจะไม่ใช่รองพื้นแต่มันจะเป็น feel ว่าทำให้หน้าเนี่ยปรับสีผิวคือ tone up อ่ะ feel tone up ก็จะเป็นสีออกชมพูชมพูหน่อยแล้วก็จะกด tap อย่างเงี้ย เพื่อเป็นการแบบว่าเอ้ยย้อมผิวว่าเอ้ยจริงๆผิวฉันเนี่ยไม่ใช่สีนี้นะผิวฉันคือสีนี้จ้าไอ้รองพื้นเพราะว่าเวลาลงรองพื้นเนี่ยรองพื้นเขาจะงงว่าเอ้ยกูรองพื้นขาวมากแต่ผิวมึงเป็นแบบน้ำผึ้งกูลงไปเนี่ยน้ำผึ้งกับขาวตีกันกลายเป็นอะไรเทาบ้างเขียวบ้างบางคนบอกอุ้ยหนูพยายามแต่งให้ขาวยังไงก็แต่งเทายังเขียวเพราะอะไรเพราะว่า undertone เราหรือว่าสีผิวเราเนี่ยมันไม่ใช่สีเดียวกับรองพื้นไงทุกคนนึกป่ะถึงเขาถึงมีว่าเลือกรองพื้นยังไงให้เข้ากับสีผิวเคยได้ยินคำนี้ไหมเลือกรองพื้นยังไงให้เข้ากับสีผิวเพราะน่ะมันต้องให้รองพื้นในสีผิวเดียวกับเขาเรียกว่าหน้าเราก่อนหรือบวกลบไม่เกิน1 1 2 เฉดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พวกก็จะแบบ ลงอันเนี้ยเพื่อย้อมผิวก่อนส่วนคนที่ขายอยู่แล้วเขาก็อาจจะไม่ต้องย้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะโยชิยังย้อมเลยนี่คือผิวที่เราย้อมขึ้นมาใหม่แล้วนะคะเราก็จะใช้ฟองน้ำเนี่ยกดเอาจวีน่านะคะจะพูดจนกว่าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ทุกคนค่ะพอลงผิวแบบ tone up เสร็จฟุกฉีดสเปรย์เลย ทุกคนฟังนะจะบอกให้ฟังอันนี้เป็น trick เลยนะคืออันเนี้ยค้นพบกับตัวเองแล้วก็คิดว่าน่าจะแบบจะทำให้ทุกคนเนี่ยแต่งหน้าขาวได้แบบดีมากคือฟลุ๊คต้องบอกก่อนว่าเพิ่งมาเริ่มแต่งหน้าขาวได้ไม่นานนึกออกปะเพราะฉะนั้นก็จะแบบว่าทำไมวะถ้าเวลาใช้รองพื้นสีขาวแล้วผิวเราดูเป็นคราบทำไมใช้รองพื้นสีขาวแล้วผิวดูไม่เรียบเนียนทำไมใช้รองพื้นสีขาวแล้วมันหลุดง่ายกว่ารองพื้นที่พอดีผิวอ่ะ เฮ้ยมันเกิดจากอะไรปะน้ำหนักของรองพื้นหมายถึงว่าตัว texture ของรองพื้นอะเช่นแบบ cushion เบอร์ขาวมันมีความเป็นแบบ มันขาวอะซึ่งมันอยู่บนผิวที่มันไม่ใช่ผิวขาวอะพอลงไปอะมันจะเห็น texture ของรองพื้นชัดมันจะแบบมีความแบบยิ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 บเป็นคราบคราบครับอะไรแบบจะเห็นชัดกว่าการใช้รองพื้นที่พอดีผิวฟลุ๊คก็เลยแบบไม่ค่อยได้อยากแต่งแบ๊วมากเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเลยนะใช้รองพื้นอะไรก็ตามที่มันขาวอ่ะมันก็ยังมีความดูเป็นคราบคราบแบบระหว่างวันอ่ะไม่เลิศอ่ะแล้วจับหน้าไปหน้ามันก็เป็นรอยนิ้วมือหลุดหลุดหลุดตามรอยนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยฟลุ๊คก็เลยหรือว่าเราลองมาใช้รองพื้นที่เป็นฝอวะแต่เป็นเบอร์ขาวมันจะเลิศไหมเพราะที่ผ่านมาเราใช้อะไรจงแซมูน cushion ต่างๆที่เป็นเบอร์ขาวมิทีนต่างๆใดๆโอเคมันได้ความบางเบาจริงแต่มันก็ยังเป็นยุบยุบยิบฟลุ๊คเลยให้พี่โฟกลองสั่งรองพื้นที่เป็นแบบเบอร์ฝรั่งเป็นรองพื้นฝรั่งอะแต่เป็นเบอร์ขาวดูเพราะฉะนั้นอะเบอร์ขาวเนี่ยมันจะได้ texture ของความแน่นอยู่แล้วแล้วเนื้อเนี่ยมันเนียนกริบมันจะแต่งได้ไหมวะปรากฏว่ารู้ปะ อีเหี้ย Work กว่าเดิมเยอะมาก คือ work work ไปเลยเพราะว่าอะไรปะหนึ่งเลยมันเนียนสองคือมันตึบแต่ถามว่ามันจะเป็น feel แบบกึ่งกึ่งผิวแบบจีนๆหน่อยมีความแบบแน่นๆ มีความแบบ matte matte นะเพราะงั้นเราต้องเซตแป้งอะไรอย่างเงี้ยเออ feel นั้นแต่ถามว่าผิวดีไหมผิวดีมากดีกว่าการใช้รองพื้นขาวทั่วไปหรืออะไรเงี้ยอันนี้เบอร์ OCR น่าจะรองขาวสุดทุกคนค่ะเป็นนาตาเซียทุกวันนี้รุ่นตึบเลยผมก็จะลงไปเลยปึ้งแล้วคือมันอ่ะก็จะเกลี่ยง่ายปกปิดอ๋อแล้วอีกปัญหาหนึ่งคนชอบเจอว่าใช้รองพื้นเบอร์ขาวแล้วปิดสิวไม่ได้ ต้องลง corrector ก่อนต้องอะไรก่อน อันนี้ไม่ต้องค่ะ ตึบตับเลยทีเดียวปึ้ง แล้วเรียบเนียนเลยนะคะ ก็เหมือนลงเหมือนแต่งฝอเลยทุกคน แต่แค่เป็นรองพื้นเบอร์ขาวนะคะ อันนี้เป็น trick นะทุกคนค่ะ ใครแบบรู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนขาวอะแต่อยากแต่งขาวแล้วแต่งไงผิวก็รู้สึกเป็นคราบผิวไม่เรียบไม่ป๊อปไม่เนียนสักที ลองมาใช้รองพื้นที่มีความแน่น รองพื้นฝอๆแบบคุณภาพดีๆอะไรเงี้ยแล้วก็เลือกเบอร์ขาวๆหน่อย แล้วมันจะได้ความเนียนง่ายกว่า เพราะผิวเราก็ไม่ได้ผิวดีเหมือนดาราเขาที่แบบว่ามีความฉ่ำ glow มีความอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นรองพื้นที่มีความแบบแน่นๆอย่างเงี้ยก็จะแบบช่วยตอบโจทย์เราได้ดีกว่าค่ะทุกคน มาทุกคนค่ะต่อไปปกติฟุกก็จะลงเป็นคอนซีลเลอร์เนาะแต่ฟุกรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันแน่นแล้วอะฟุกรู้สึกว่าอันเนี้ยมันแต่ว่าถ้าเพิ่มคอนซีลเลอร์มามันจะหนากว่านี้แน่นกว่านี้ฟุกเลยรู้สึกว่าเราจะใช้รองพื้นที่เป็นเบอร์สว่างของเมื่อกี้คือเบอร์สว่างสุดเลยคือ 00N ค่ะทุกคนค่ะนี่บีบลงมาหลังมือแบบนี้นะคะ แบบนี้หยดแบบครึ่งหยดครึ่งเสี้ยวอะแล้วก็เอามือเบนๆพอนี่อย่างนี้เห็นปะว่ามันคือสีขาวนะทุกคนแล้วเราก็ นี่นะ แล้วก็ลงแทนคอนซีลเลอร์ค่ะนี่ เห็นปะมันจะได้ความแบบ bright แล้วก็แบบสว่างขึ้นเป็นมิติค่ะ บอกนะขั้นตอนอะไรแบบนี้ถ้าฟองน้ำไม่ดีจริงอ่ะมันจะดึงออกมานะแบบแล้วก็จะเป็นแบบคราบๆได้ทุกคนค่ะแบบดึงออกมาแบบไม่ดีอ่ะเออแต่ฟองน้ำพี่แก้มไม่เป็นฟุกก็เลยแบบติดใจการใช้ฟองน้ำของพี่แก้มมากๆทุกคนจะเห็นว่าฟุกใช้ฟองน้ำพี่แก้มมาตลอดเลยนะคะ กลางจมูก คางไม่ต้องหรอกก็ยำๆตรงนี้เอาให้รองพื้นสีขาวอะมันดูแลยากเห็นปะก็จะมีความเป็นแบบคราบเล็กๆน้อยๆก็ยังมีแบบกุ๊บกิ๊บได้ไม่เป็นไรหรอก feel เนาะเสร็จแล้วขาวไหมล่ะขาวจั๊วะทุกคนคะต่อไป blush เมื่อวานนะอันนี้คือแบบเขาเรียกว่าแบบนางเอกของวันนี้เลยจริงๆไม่ได้อาจจะมาแบบอุ้ยอวยขายของตัวเองไม่ใช่นะเป็น blush stick ของ Karon Beauty ค่ะทุกคนค่ะชื่อสียังไม่ได้คิดเลยอ่ะนี่ชมพูนมนะคะทุกคนดูนี่ ไว้แต่งแบบหวานๆอย่างนี้นะคะ แท่งประมาณนี้เลยแต่ว่าจะไม่ใช่แพ็กเกจนี้ฟุกจะลงช่วงหน้าแก้มนะคะตรงนี้ เป็นวงกลมกว้างๆหน่อยประมาณนี้ทั้งสองด้านนะคะทุกคนนี่ปึ้ง แค่นี้เสร็จแล้วง่ายปะเสร็จแล้วอะเดี๋ยวขอกดใต้ตานิดนึงนะ แป้งฝุ่นนะฮะเป็นของ Be Perfect นะคะทุกคนก็จะมาเซตแบบช่วงใต้ตาช่วงอะไรต่างๆปกติเลย ใช้กับแปรงที่มีความฟุ้งๆแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็กดๆไปเรื่อยๆปึ้ง ฟลุ๊คจะไม่เซตทางหน้านะคะจะเซตแค่แบบช่วง T-zone ใต้ตาอะไรอย่างงี้เพราะว่ายังไงตรงอื่นเราก็ต้องลงแบบพวกบัตรฝุ่นลง contour อะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเซตก็ได้นะคะแต่ที่ต้องเซตหนักๆคือช่วงคิ้วค่ะเพราะว่าฟลุ๊คมันไม่มีขนคิ้วเพราะฉะนั้นฟลุ๊คต้องให้คิ้วฟลุ๊คแห้งประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วผิวก็ยังมีความเงาความอะไรอยู่เนอะปะเสร็จแล้วฉีดสเปรย์ค่ะ ตาม step เลยทุกคนค่ะทุกครั้งที่มีการลงเนื้อฝุ่นหรือแป้งอะไรเงี้ยก็ฉีดสเปรย์ทับได้นะคะเพื่อให้ผิวเราเนี่ยมันเซ็ตตัวแล้วก็เป็นแบบ อะไรแบบนี้นะคะทุกคน โหสวยมากนะคะสวยสวยมากสวยมากสวยมากอ่ะต่อไปเขียนคิ้วกันเมื่อวานฟุกเขียนคิ้วเข้มฟุกจำได้แล้วพัดลมนะพูดทุกคลิปจะพูดจนกว่าจีซูไลท์จะมาจ้างย้อนดูคลิปได้เลยว่า20 30 50คลิปล่าสุดอะฟุกถือพัดลมตัวนี้ตัวเดียว ถือจนพังแล้วอะคิดดูดิคือใช้ดีชอบที่สุดคือรุ่นเนี้ยไม่รู้รุ่นอะไรมันเก่ามาแล้วแต่ว่าใช้แม่งอยู่รุ่นเนี้ยรุ่นเดียวชอบที่สุดอะเย็นแล้วก็แบบใหญ่แล้วก็แบบอะไรก็ไม่รู้ชอบอะนี่ เก่าไปแล้วดูดิอ่ะต่อไปเขียนคิ้วนะครับคิ้วก็ตรงๆปกติเลยสีเข้มวันนี้ฟุกจำได้เลยฟุกเขียนคิ้วเข้มเมื่อวานนะคะ palette เนี่ยฟุกใช้เป็น อายแชโดว์ทั่วไปนะคะสีเข้มๆหน่อย คิ้วนะคะข้างหนึ่งนี่แบบนี้อ่ะเดี๋ยวฟุกขออนุญาตไปเขียนอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะคิ้วฟุกเสร็จแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่เสร็จแบบอย่างนั้นนะแค่เสร็จเฉยๆแล้วเราจะเอาแป้งฝุ่นนี่แหละที่เราใช้ลงบนหน้าเลยนะคะลงทับคิ้วไปเลยค่ะทุกคนเพื่อคิ้วมันจะได้อมเทาเป็นเข้มแต่เดี๋ยวเราก็ต้องอมเทาอะไรอย่างเงี้ยปึ้งอย่างนี้เลย นี่มันก็จะกลายเป็นคิ้วเข้มก็จริงแต่ว่าติดเทาอยู่เห็นปะมันก็จะมีความละมุนอีกแบบหนึ่งคืออาจจะไม่ได้ละมุนเท่าคิ้วน้ำตาลหรือคิ้วทองอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะเป็นละมุนแบบว่าคิ้วธรรมชาติอะจริงๆแล้วเราวาดขนคิ้วปลอมๆได้นะเว้ย แต่ป้าแบบหลอกๆขนคิ้วหน่อยเฮ้ย I'm worth it มากพี่ชมอ่ะต่อไปแต่งตาตาง่ายมากตาเหมือนจะแค่สีเดียวสองสีอะไรเงี้ยจะบอกว่าช่วงนี้ติดมากติดมากๆเลยอะผลิตของ Amuse นะฮะอันนี้คือเหมือนเขาต้อง pre-order นะไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ย Amuse อันเนี้ยใช้แม่งทุกวันอะใช้ไปทุกวันเลยอะแต่ก่อนจะไป Amuse นะฮะลงนี้ก่อนของFive Vibe นะฮะไม่แน่ใจอ่านถูกไหมนี่ลงทั่วเปลือกตาก่อนเลยอุ้ยเริ่มแต่งตาแล้วนะบอกก่อนเคลียร์ชั้นพับตาก่อน สี Five Vibe สี Peach Skin ค่ะชื่อสีว่าสี Peach Skin นี่วนไปเลยลง ให้ทั่วเพราะมันคือการแบบว่าปรับอุณหภูมิสีผิวตาเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจความหมายปะมันจะเป็นแบบพีชๆหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าจริงจังจริงโจ้อะไรมากมายเสร็จแล้วนี่นะคะต่อไป Amuse สีที่เป็นสีไม่มีชื่อสีด้วยสิสีที่เป็นแบบน้ำตาลลองเข้มสุดลองเข้มสุดนะลงทั่วเปลือกตาเลยปึ้ง แต่สิ่งที่ฟลุ๊คอยากทำเป็นคืออะไรปะเหมือนพวกช่างใหญ่ๆเขาว่าแบบที่ช่างเกาหลีอะไรเงี้ยเขาชอบแปรงอะเขี่ยไปเขี่ยมาบนหน้าอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีสีออกมาแต่ว่าเขี่ยไปเขี่ยมาแบบเหมือนแบบสร้างเขาเรียกว่าสร้างอุณหภูมิผิวสร้างแบบเงาตางอะไรเงี้ยคือมันยากปะฟลุ๊คเป็นคนติดลงสีให้ลงไปให้เห็นอะลงก็ลงเสร็จเลยนะ ไม่ต้อง build feel อะไรมากลงให้เห็นไปเลยฟลุ๊คก็ชอบงานของพี่ลักกี้มากพี่เบสอะค่ะลักกี้เซเว่นบีอะพี่เบสที่แต่งพี่การพันธ์แต่งแบบเด็กแกรมมี่ส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคืองานเขาเป็นแบบทำอุณหภูมิดีมากๆแล้วก็เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคือการแต่งหน้าให้เปลี่ยนหรือการแต่งหน้าให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือมันอยู่ที่อุณหภูมิผิวนะรู้ปะเพราะว่าอุณหภูมิคือหมายถึงว่าโทนสีหน้ามันเปลี่ยนอะแต่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นคนที่คือฟลุ๊คก็ต้องไปเรียนเพราะว่าอะไรปะตอนนี้ฟลุ๊คแต่งออกมามันก็ยังเป็นลายเส้นฟลุ๊คถ้าฟลุ๊คไม่ได้ดู reference อะไรเงี้ยก็จะกลายเป็นลายเส้นฟลุ๊คอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราก็จะชินมือกับการว่าอุ๊ยเนี่ยองศาตาฟลุ๊คต้องเฉียวๆตรงนี้หน่อยต้องอะไรอย่างเงี้ยหน่อยก็จะเป็นแบบจังหวะมือเรานึกออกปะ ต่อไปตาล่างนะคะ แล้วสีเดียวเลยไม่มีสีอื่นอ๋อแล้วเมื่อวานอ่ะฟลุ๊คทำอันนี้ด้วยทำ Foxy Eye หรือให้หัวตามันแหลมออกมาด้วยป่ะมันก็อาจจะดูแบบตาเปลี่ยนตายาวขึ้นอะไรอย่างงี้อ่ะเสร็จแล้วอายไลเนอร์กันค่ะง่ายไหมง่ายเนาะแต่ก่อนอื่นฟลุ๊คขอสร้างเงาตรง หัวตานิดนึงค่ะด้วยแป้ง Bright สี Fair นะคะสร้างเงานิดหน่อยเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อที่ว่าเราลง ไฮไลท์ลงอะไรจะได้เห็นชัดๆนะคะทุกคนนี่เห็นปะ สร้างเงาเล็กๆน้อยๆนะคะนี่แล้วก็ใครอยากได้ palette birthday อันนี้นะคะก็ยังกดได้อยู่นะคะใน TikTok Shop นะคะเหลือแค่ประมาณ200กว่าชิ้นแล้วอะนี่ราคาพิเศษด้วยนะ ส่วนแป้งปกติจะเหลือแค่สี nude pink นะคะทุกคนเสร็จแล้วนะเอามาลงใต้ dolly eye ด้วย เห็นปะมันจะมีมิติของตาออกมาอะไรแบบนี้ไปก่อนนะคะทุกคนมาอายไลเนอร์นะคะของพี่น้องฉัตรอันนี้นะคะทุกคนก็กรีดเนี่ยคือเหมือนว่าเราก็ตามทรงเลยแต่ว่ามันเริ่มแต่หัวตานะนี่ให้ดูก่อนนะดู นี่ เห็นไหมสร้างแต่หัวตาแหลมๆออกมาเลยตาก็จะดูยาวขึ้นมาทันทีนะคะ ชิดโค้งตาออกมาอย่างนี้เลย เสร็จปุ๊บ ลงมาปึ้ง ลงมาอย่างนี้แล้วแล้วดึงยาวนะ แบบนี้ค่ะทุกคน นี่ เมื่อวานตามันดูยาวค่ะทุกคนประมาณนี้อาจจะวันนี้อาจจะยาวกว่าเมื่อวานหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่ามันคนละวันกันนะคะนี่เสร็จแล้วอ่ะอีกข้างหนึ่ง อ่ะทุกคนค่ะเสร็จแล้วอายไลเนอร์ กั้นหายใจเกือบตาย อันดับหนึ่งเลยอะการกั้นหายใจอะให้เลยนะเว้ยเสร็จแล้วเห็นว่าตามีความฟอกๆหน่อยทุกคนเผิดติดขนตาไปแล้วค่ะเคยรู้ไหมอันเฟบบันนี่เบอร์หนึ่งใช้แม่งทุกวันใช้เยอะกว่าเจ้าของแบรนด์พูดจนกว่าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์เอาจวีน่านะคะจะพูดจนกว่าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะจะพูดจนกว่าจีซูไลท์จะมาจ้างอันเฟบบันนี่เบอร์หนึ่งพูดจนกว่าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์เอา นะฮะเป็น Unfave Bunny เบอร์1นะวันนี้ไม่ได้ซ้อนหลังนะเพราะถ้าซ้อนหลังเนี่ยจะเป็นแบบฝอแต่ถ้าไม่ซ้อนเนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่าเกาหลีหวานๆอะไรแบบนี้ เห็นปะสวยมากๆเลยอะแล้วก็นี่ขนตาปัดมาคาร่าด้วย Clio ฝาแดงเหมือนเดิม นี่ Clio ฝาแดงเหมือนเดิมนะคะทุกคนต่อไปมาทำ dolly eye กันนะคะ dolly eye วันนี้ฟลุ๊คใช้เป็น Judydoll ที่เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะซึ่งมันไม่ได้ทำ dolly eye หรอกแต่ฟลุ๊คก็ชอบใครเจอปัญหาบ้างเดี๋ยวกูทำเองแม่งเลย dolly eye อะเกือบทุกแบรนด์พูดเลยนะลงบนมือหลังมือเนี่ยติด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 แบรนด์เกาหลีว่าติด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 แต่พอลงบนเปลือกตาจริงๆบน dolly eye จริงๆแล้วไม่ติดติดเป็นแห้งๆฝาดๆเฟื่อนๆเหมือนจะติดไม่ติดอยู่อย่างนั้นไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนอกจากแบรนด์ไหนที่ใช้เป็นเนื้อครีมครีมเลยอะแบบว่ามันเลยอาจจะติดเลยปึ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหายากมากฟลุ๊คก็เลยจะใช้ชอบใช้คอนซีลเลอร์มากกว่าหรือใครมีแบรนด์ไหนแนะนำบอกหน่อยคือเจอดีๆหลายแบรนด์แหละแต่ว่าเขาเลิกผลิตไปแล้วก็มีไงนี่ก็คือใช้เป็นแบบแท่งอย่างนี้ทำ dolly eye เลยนะฮะ หลังจากเราลงครีมเสร็จแล้วนะฮะวิธีนี้เลยนะคือฟลุ๊คอาจจะทำแบบมั่วไปหมดหมายถึงว่าไม่ใช่แบบที่คนเกาหลีเขาทำกันเลยก็ตามแต่ทุกคนฟังนะมันคือแบบวิธีที่ฟลุ๊คทำแล้วมัน work กับฟลุ๊คเพราะฟลุ๊คแต่งฝอมาก่อนฟลุ๊คก็จะรู้ว่าทำแบบไหนมันแน่นมันอยู่ทนอยู่อะไรก็ตามอะไรเงี้ยซึ่งฟลุ๊คใช้แป้งผสมรองพื้นในการล็อก dolly eye ค่ะนี่ใช้อันนี้แหละล็อก dolly eye เลยเพราะว่าอะไรปะมันจะไม่หลุดทั้งวันบางหลายคนเห็นมาว่าแบบเอ้ยระหว่างวันบางทีแบบ dolly eye หาย dolly eye จางอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แหละแป้งผสมรองพื้นนะคะล็อกเลยแล้วฟลุ๊คใช้ของเจ้านางนะเพื่อสีเนี่ยมันติดเหลืองใช่ไหมมันก็จะมาเบรกความแบบความสว่างมากๆของแบบ dolly eye เราได้แบบไม่ให้มันแบบดูลอยดูอะไรเกินไปนะคะทุกคนนี่ต่อไปเรามาทำ dolly eye ข้างล่างกันค่ะคือเส้นทำให้ที่จะทำให้ dolly eye เราโดดเด่งดึงดังนะฮะก็คือใช้สีเข้มนั่นแหละใน palette ของ Amuse อันนี้เลยที่เป็น palette สีเข้มสุดเอามาลงแบบบางๆนะฮะหัวตาก่อน นี่ feel นี้พอนิดเดียว ให้มีบนล่างเพื่อจะได้ตรงกลางมันจะดูแบบเป็นหนอนไม้ไผ่นะฮะ ต่อไปทำตาล่างค่ะไอ้ทำด้านล่างค่ะ แค่นี้เห็นปะ dolly eye เราก็เด้งดึงดังโดดเด่นดูดาดูดีเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ อุ้ยเสร็จแล้วแค่นี้เลยใช้แป้งที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะกว้างขึ้นมาหน่อยทาสีเดิมเลยสีที่รองเข้มสุดอะคือสีที่เราเป็นเปลือกตาทั้งหมดอะค่ะทุกคนนี่ลงเลยนะคะอย่างนี้ปึ้ง แค่นี้ตาเห็นปะมันก็จะมีความสะอาดสะอ้านหมายถึงว่าแบบว่าตาก็ไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรมากมายก็เสร็จแล้วเท่านี้เลยนิดตานะคะดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจเช็คความเรียบร้อยก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดดึบปาดับปาดับแล้วกับปาดี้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 แล้วกับปาดับเฮ้ยสวยป่ะสะอาดสะอาดมากต่อไปแก้มค่ะมาแก้มเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหายากนิดนึงค่ะเป็นของจอแดนลาเบตตี้นะฮะเป็นของช่างแต่งหน้าที่ชื่อจอแดนเก่งๆโหดๆนี่เลยเขาออก palette Masterclass Cheek Pro แบบนี้มาซึ่งสีฟลุ๊คใช้ว่าคือสีนี้ค่ะชื่อว่า Tension Tension Tense เนี่ยอันเนี้ยสีเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบชมพูพีชแต่ก็ไม่ได้พีชแต่ก็ไม่ได้แพ้แต่ก็ไม่ได้พูดแต่ก็ไม่ได้ปากอะไรอย่างงี้นะคะสีสวยเลยแหละฟลุ๊คชอบแต่เมื่อวานลืมว่าเราลงอันนี้ก่อนสี Peach Skin ก่อนนะคะ ในการแบบว่าลบค่าสีนิดนึงเพราะว่ามีความเป็นอมส้มๆพีชๆเนี่ยมันทำให้แบบผิวหน้าเรามีความผ่องๆนิดนึงทุกคนนี่ เขาเรียกว่านัวๆแค่นี้ก่อนเสร็จแล้วเนี่ยแค่นี้เลยทั้งสองข้างนะคะ ต่อไปอันนี้คือเทคนิคเลยนะที่เจอมาจากเด็กนักเรียนคนหนึ่งของเกาหลีเขาถ่าย vlog ไปโรงเรียนแล้วเขาสอนแต่งหน้าอ่ะสีนี้นะที่ฟลุ๊คบอกมันจะเป็นแบบชมพูอมแบบเจ้าสาวอะสีชมพูเจ้าสาวอะทุกคนเนี่ยมันคือสีนี้นี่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 อันนี้นี่นี่วิธีทำนะคะแปรงต้องเป็นพุ่มแบบนี้เท่านั้นนะนี่แปรงแบบนี้นะดูพุ่มแบบนี้นี่อย่างนี้แล้ววิธีทำนะเราจิ้มไปที่บัตรอย่างนี้จิ้มอย่างนี้จิ้มอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อันนี้คือแก้มเรานะสมมุติ ปึ้งเข้าไปหมุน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 แบบนี้เอามาปึ้ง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  นี่หมุนเต็มตัวหนึ่งสองสามปึ้ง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  เห็นปะมันจะได้ความแบบกลมกล่อมน่ารักคิคุอโนเนะนี่อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูข้างหนึ่งก่อน น่ารักมากเลยอ่ะทำตามไปทุกคนปึ้ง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 หมุนหมุนไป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 หมุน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 นี่ แค่นี้เลยทุกคนค่ะไม่มีอะไรหมุนให้เป็นกลมๆอยู่ตรงนี้ให้เป็นกระจุกอยู่แค่ตรงช่วงใต้ตาลงมาใต้ dolly eye ลงมาเนี่ย ต่อไปคางคางไม่ต้องหมุนก็ได้แต่ให้มันรู้ว่ามันต้องมีอ่ะนี่ ต่อไปนะคะใช้ Karan Beauty นะคะ Karan Beauty สี nude pink เท่านั้นนะคะต้อง nude pink เท่านั้นถึงจะแก้เกมนี้ได้เคยรู้ไหมแก้มมันดูเป็นก้อนเป็นลายไม่มีทิศไม่มีทางนี่ค่ะ nude pink จะช่วยทุกอย่างให้สวยขึ้นและน่าจะปรับพุ่งเคลียร์สะอาดสะอ้านปึ้งไปเลยปึ้ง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  เห็นยังความแบบเบลอละมุนไปกับสีแก้มกับข้างหนึ่งที่แก้มยังโดดอยู่นี่แหละค่ะคุณสมบัติของสี nude pink นี่นะคะต่อไปจมูกนิดนึงอย่างนี้เสร็จแล้ว มาจบในส่วนของแก้มนะคะต่อไปเราจะมาไล่ดั้งกันแล้ววันนี้ใช้เป็นโทนนี้ค่ะ ดาซิเดซิกนะคะเดซิกเบอร์อะไรไม่รู้เอา warm blending warm blending warm blending นะฮะมาทำเป็นเส้นตรงลงมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนี่ กดลงมาอย่างนี้นี่ให้ชิดขอบที่สุดกดลงมาไล่ผมชิดจอนชิดไล่ผมชิดจอนให้เส้นสุดนะฮะเสร็จแล้ว ออกมาทางนี้ เข้ากรอบหน้าเลยปึ้งสำหรับใครอยากหน้าแบบเล็กๆหน่อยถ่ายรูปมาหน้าเล็กหน้าอะไรอย่างงี้นี่เลยปะ อีกข้างหนึ่งนะคะเหมือนกันเลยทุบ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 ขึ้นไปทุบขึ้นไปทุบขึ้นไปทุบทุบขึ้นไปทุบขึ้นไป นี่ทุบขึ้นไปถึงนู้นเลยหางคิ้วนู่นอะทุบขึ้นไปเลยเอียงออกมาเอียงออกมาลงเข้าไปลงเข้าไปเก็บเหนียงเก็บเหนียงลงเข้าไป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 นี่แค่นี้เลยเห็นปะหน้ามันจะหุบอะเรียกว่าหน้าหุบอะเข้าใจไหมปะจบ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 ไม่รู้เท่ากันไหมเหมือนกัน ดูดิทุบซาคุณแม่ทุบซา ใช้ด้านลึกๆหน่อยเก็บขอบขอบตรงนี้นิดนึงเก็บขอบลายผมได้นิดหน่อย โหดูดิทุบสนั่นอะแปรงที่มีแป้งใบเมื่อกี้นะฮะหายไปแล้วเชื่อปะ กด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 ไปกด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 ไปกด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 ไปจมูกเนี่ยจำเอาไว้เลยนะเอาสี Fair นะสี Fair ลงตรงนี้ไปเลยปึ้ง เพื่อทำให้จมูกเราสั้นค่ะเมื่อวานจมูกฟุกสั้นเพราะตรงนี้แหละนี่ลงแล้วอยากให้สั้นแค่ไหนก็เอาตรงนั้นออกนี่ฟุกไม่อยากให้มันมาถึงตรงนี้ฟุกก็ทุบตรงนี้ออกปึ้งมันก็จะมีความเป็นเงาเงานิดหน่อยใช่ป่ะแล้วก็ลบเงาลบอะไรให้เรียบร้อย มาไล่ดั้งค่ะก็ไล่เท่าที่แบบเราทุบไปแล้วอะเข้าใจความหมายปะก็ไล่เป็นทรงกึ่งกึ่งตัวละกีได้ทุกคนนี่ จบเสร็จแล้ว แค่นี้เลยเห็นปะถ้าฟุกจะมีจมูกแค่นี้เพราะว่าฟุกปิดข้างบนไปหมดแล้วไงเท่าที่ได้แต่ถ้าใครแบบไม่ทำจมูกอาจจะทำอะไรเงี้ยสนัดสนั่นเลยอะสวยสนั่นอะอ่ะจบ นี่แค่นี้ให้ชัดชัดชัดต่อไป คลาบิวตี้สี Fair เท่านั้นลงไปเลยค่ะเป็นแนวนอนอะลงเป็นแนวนอนตรงจมูกที่เคยสอนไปจมูกตุรกีอะค่ะ นี่ ต่อไปสันดั้งทำแค่ตรงนี้เพราะว่าเราไม่อยากให้จมูกเราดูยาวไงเราทำให้มันสั้นเราก็ทำแค่ตรงนี้เลย ปึ้ง จบจมูกสั้นปะเสร็จแล้วอีแปรงตรงเนี้ยเรามาลบตรงนี้ได้ให้เหมือนว่าจมูกเราสิ้นสุดแค่ตรงนี้เบาๆเบาๆพอนะเฮ้ยมันมีจมูกแค่นี้แต่นั่นแหละคือถูกต้องเสร็จแล้วระหว่างที่เราแต่งหน้าแต่งอะไรไป dolly eye เราอาจจะหายไปลดอะไรไปบ้างนะฮะในเรื่องของแบบว่าสีน้ำตาลใต้สุดอะเราก็มาเติมให้มันชัดขึ้น ต่อไปใช้สี Fair ผสม nude pink นะคะรายละเอียดให้เรียบร้อยเก็บให้มันแบบเนียบๆเพราะจะรู้ว่าเอ้ยเหมือนช่างมาแต่งให้เราแต่จริงๆเนี่ยเราแต่งเองเหมือนนั่งแต่งกับเพื่อนแล้วสอนเพื่อนเลยอะต่อไปใช้สี Fair ค่ะสี Fair ลงตรงนี้ปึ้งออกมา จบเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะต่อไปขออีกนิดนึงเคยรู้ป่ะ คือจริงเมื่อวานลง shimmer บนตาแต่ซึ่งไม่ชอบเลยวันนี้ขอไม่ลงคนว่าเหมือนเดิมปะอุ้ยไม่เหมือนเดิมนะเว้ยฟุกว่าเพราะเราเหมือนเดิมไหมอะกลัวแต่งมาแล้วเหมือนเดิมมาเหมือนแบบ คือเหมือนโม้อะไรไว้เยอะแล้วแต่สุดท้ายออกมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะเว้ย แปรงหายไปไหนหมดวะ แปรงหาย เติมแก้มนิดนึงให้มันแบบเด่นขึ้นมาหน่อย เหมือนเดิมปะวะ ไม่เหมือนหรอกฟุกว่า ปัดขนตาล่างนะฮะขนตาล่างนิดนึงนะฮะครีโอเหมือนกันฟุกไม่ได้ติดขนตาปลอมนะเมื่อวานอ่ะก็ใช้เป็นแบบมาคาร่าปกติเลยนิดหน่อย inliner สีดำนิดนึงนะคะ เพื่อเชื่อมบนล่างนะคะแล้วถ้าใครเห็นคลิปฟุกแต่งหน้า My Makeup ไทยล่าสุดอะฟุกแอบนอยตัวเองมากๆเลยอะคือแบบว่ามันเห็นเงาขนตาว่าแบบเราไม่เนียบพออะคือมันแบบ คือเดี๋ยวนี้ขนตาคอนลุกมันแห้งไม่สนิทอะปกติมันจะแห้งแล้วหายไปตอนนี้มันแห้งเป็นขาวๆอะแล้วคนรู้ใช่ป่ะฟุกใช้กล้อง 4K ในการถ่ายอะมันจะเห็นหมดเลยอะไรที่มันแบบไม่เนียบไม่เรียบไม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วฟุกก็ปล่อยผ่านมันไปไม่เห็นเนี่ยต้องมาเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วคือเมื่อวานเป็นแบบนี้เลยนะเว้ยมั่นใจชัวร์อันนี้ชัวร์ละชัวร์ละใช้สีแฟร์นะฮะเติม dolly eye ตรงกลาง แค่ตรงกลางนิดเดียว ต่อไปทาลิปกันดีกว่าค่ะทุกคนลิปนะคะทุกคนค่ะเป็นกาล่าคาเมเล่เอ็กฟูกาลอนนะฮะเบรนดี้เทซี่เบอร์04ค่ะฟุกจะใช้ด้านที่เป็นดินสอของปากก่อนนะ นี่อย่างงี้ นี่ลองงี้ แล้วใช้แป้งพุ่มๆ blend ค่ะ นี่เลย เสร็จแล้วใช้ด้านลิปสติกปกติค่ะนี่ด้านลิปเลยเบอร์4นะฮะนี่จึงส่วนด้านบนลงแค่ตรงกลางค่ะแค่นี้ จบเสร็จแล้วใช้แปรง blend นะคะนี่ สุดท้ายค่ะมาลงไฮไลท์กันทุกคนค่ะไฮไลท์จาก Rare Beauty นะฮะฟุกลงแค่ช่วงหัวตาให้มันแหลมๆออกมานะฮะนี่เมื่อวานจำได้แม่นเลยปึ้งนี่อย่างนี้ นะคะทั้งสองข้าง นี่แล้วก็ตรงช่วง โอ้ยอันนี้แอบแรงอะ ปึ้งแบบนี้ มาอ่ะฉีดสเปรย์แม็กห้ามลืมสเปรย์แม็กนี่ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ พัดลมจีซูไลค่ะตลอดชีวิต
Oh, you touch my tra-la-la.
เติมไฟหน่อยค่ะทุกคนแต่ว่าจำไม่ได้นะอยู่ไหนบ้างมา เห็นป่ะว่ามีไฟปุ๊บมันมีความแบบ อะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยป้าแบบน่ารักอ่ะเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะเฮ้ยทำไมไม่มีแฟนวะน่ารักขนาดเนี้ยอ่ะเสร็จเดี๋ยวขออนุญาตไปทำผมหน่อยอยากให้ทำผมตรงนี้เลยไหมหรือว่าไม่ต้องหรอกไปหาดูช่องอื่นถ้าอยากทำผมเพราะว่าแต่งหน้าผมไม่เป็นอุ่นทำให้ ขออนุญาตไป finish look ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันว่า finish look นี้ออกมาจะเป็นแบบไหนนะคะลุคที่ DM แตกที่สุดแบบตะลึงเลยนะคะทุกคนขาปะ
아슬해 아슬해 보여. 너도 알잖아. 우리 vibe 끌어당기던 mirror rewind. Baby, we can burn it up. 지겹지가 않아. Just let it flow with me. Our chemistry.
เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะเป็นไงบ้างคะลุคนี้ เฮ้ย เหมือนเมื่อวานนะสีแต่สีแก้วอาจจะอ่อนกว่าหน่อยนิดหน่อยไม่รู้หรือเปล่าแต่ feel นี้เลยเพราะเมื่อวานอะประมาณนี้แหละ เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะโอเคทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้กันนะคะ ก็เป็นลุคที่เมื่อวานแต่งเล่นๆแล้วคนแบบขอกันเยอะมากๆก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้กันนะคะ มีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเอ้ยฟลุ๊คแบบข้ามนั้นไปตรงนี้ไปก็เมนบอกกันได้นะคะ สวัสดีพวกเรากันนะคะบ๊ายบายหวังว่าจะแต่งตามกันได้นะคะลุคนี้